วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานมอบเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน จำกัด จำนวน ห้าล้านบาท โดยมีนายประเสริฐ จวนรุ่ง ประธานกรรมการสหกรณ์เป็นผู้รับมอบ ซึ่งเงินกู้ดังกล่าว สหกรณ์จะนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์เป็นทุนหมุนเวียนในการบริการสินเชื่อแก่สมาชิก เพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้ชีวิตประจำวัน ปลดเปลื้องหนี้สินจากหนี้นอกระบบ และบัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูง ตลอดจนนำไปพัฒนารายได้แก่สมาชิกและครอบครัว คาดว่าเงินกู้ที่สหกรณ์ได้รับในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ทางสหกรณ์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันรู้จักกองทุนจากช่องทางไหนคะ
เรารู้จักกองทุนจากการ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตและเอกสารที่ประชาสื่อประชาสัมพันธ์ที่กองทุนได้ส่งมาให้สหกรณ์
มีความรู้สึกยังไงกับกองทุนบ้างคะกับการใช้บริการสามครั้งที่ผ่านมา
รู้สึกดีครับเนื่องจากมีการบริการการแนะนำที่ดีเอกสารไม่ยุ่งยากเจ้าหน้าที่ ให้ความแนะนำดีมากครับ
นอกจากข้อดีที่พูดถึงแล้วค่ะ ทางสหกรณ์มองว่ากองทุนควรมีการปรับปรุง หรือการพัฒนาให้บริการในทางที่ดีขึ้นในด้านไหนบ้างคะ
อยากให้กองทุนได้ มีสื่อประชาสัมพันธ์ที่มากกว่านี้เผื่อสหกรณ์อื่น จะได้รู้ว่ากองทุนมีนโยบายดีๆมี เงินกู้ดีๆที่ดอกเบี้ยถูกๆครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ สหกรณ์ได้มีมาตรการอะไรที่ช่วยเหลือสมาชิกบ้างคะ
สหกรณ์ได้ทำการพักชำระหนี้ให้กับสมาชิกนะครับเนื่องจากสหกรณ์เราเป็นโรงแรมครับได้รับผลกระทบโดยตรงทั้งเลิกจ้างแล้วก็ลดเงินเดือนซึ่งสหกรณ์ได้ดำเนินการพักชำระหนี้ให้กับ สมาชิกเป็นเวลาถึงหกเดือนครับ
อยากให้สหกรณ์แนะนำการใช้บริการเงินกู้กับกองทุน ให้กับสหกรณ์ที่ยังไม่เคยใช้บริการมาก่อน อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ
อยากจะแนะนำให้สหกรณ์อื่นได้เข้ามาดูโครงการดีๆที่อยู่ในกองทุนนะครับว่า ถ้าเราขาดสภาพคล่องเนี่ยเรามี กองทุนเพื่อช่วยเหลือตรงนี้ในดอกเบี้ยที่ถูก
กับผมในนามประธานของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันขอขอบคุณกองทุนที่ ให้ ความช่วยเหลือในสหกรณ์ของโรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันเป็นอย่างดีที่สามครั้งที่ผ่านมาก็ได้รับความบริการกับ ของเราเป็นอย่างดีดีมากๆเลยครับก็ในนามประธานของสหกรณ์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันก็ขอขอบพระคุณ
กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ให้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ใช้แรงงาน โดยผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ หากสหกรณ์มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน